คลิปนี้พี่บังชาลีจะพาไปดูผีที่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย แต่ถ้าทุกคนสงสัยว่าเสียงไอ้หมอที่พากย์อยู่นี่มันเป็นเสียงใครไม่คุ้นเคย ผมบอกเลยครับว่าเสียงโอนี่เด อำเภอด่านซ้ายจะจัดเทศกาลผีตาโขนทุกปี คนก็ไอ้อย่างหลาย ก็ดูเอาครับว่าคนหลายมีหลายเอาเกณฑ์พี่บังชาลียืนหนีบเลย ตามความเชื่อโบราณได้กล่าวไว้ว่า การแห่ผีตาโขนเกิดขึ้นมา เมื่อครั้งที่พระเวสสันดรกับนางมัทรีจะเดินทางออกจากป่าเพื่อกลับเข้าเมือง แล้วพอผีป่าชำเลืองมองปุ๊บ เอ้ยนี่พระเวสสันดรกับนางมัทรีนี่หว่า ซึ่งพระเวสสันดรกับนางมัทรีเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูง บรรดาผีป่าก็เลยเดินตามมาส่งจนถึงเมือง แล้วเหตุการณ์นี้ทุกคนในเมืองก็เห็น ซึ่งทำให้ทุกคนในเมืองเรียกเหตุการณ์นี้ว่าผีตามคน แล้วมันก็ผิดเพี้ยนไปมาเป็นผีตาโขน นานๆทีโอกับพี่บังชาลีจะขอมีสาระกันสักนิดนะครับ แล้วคลิปหน้าพี่บังชาลีจะพาไปขายหมึกบดกันไหนติดตามได้เด้อครับ จบ